ในฝั่งยุโรปยังคงเดินหน้าจัดคริสต์มาสต่อไปนะครับสาเหตุหลักๆที่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นเพราะเรื่องของนโยบายการเกิดเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาซึ่งผมเรียนไว้แล้วและบังเอิญมันฟลุกและผมเรียนและวันเวลาด้วยว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับซึ่งจะมีคนติดเชื้อมากกว่าปกติถึงสิบเท่าตัว ตอนนี้ก็คงเห็นชัดนะครับว่าโอมิครอนกำลังระบาดอย่างหนักทั้งในสหรัฐอเมริกาในอังกฤษและประเทศฝั่งสหภาพยุโรปตัวกลายพันธุ์โอมิครอนนะครับกลับกลายมาเป็นสายพันธุ์หลักแทนสายพันธุ์เดลต้านะครับอย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนจำนวนมากวัคซีนเทพอย่างไฟเซอร์ ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า และอีกหลายประเด็นเลยทีเดียว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฤทธิ์ของโอมิครอนนะสหภาพยุโรปนะฮะตอนนี้องค์การอนามัยโลกก็มีการเตือนเป็นอย่างเป็นทางการพายุกำลังจะมานะครับเร็วมากกลายเป็นสายพันธุ์หลักในเดนมาร์กโปแลนด์และก็อังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าองค์การอนามัยโลกสาขายุโรปนะครับได้มีการเตือน ให้ประเทศต่างๆเตรียมพร้อมรับมือพายุอีกลูกกำลังจะมา เคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับท่ามกลางการแพร่ระบาดตัวกลายพันธุ์ของโอมิครอน ขณะที่เดนมาร์กเป็นชาติล่าสุดนะ ในทวีปแห่งนี้ที่โอมิครอนกลายเป็นสายพันธุ์หลักในประเทศนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ผวาโอมิครอนนะครับอิสราเอลเตรียมฉีด โควิดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สี่ให้กับคนชรานะครับหลังฆ่าชีวิตคนแรกไปเป็นที่เรียบร้อย อิสราเอลนะครับได้มีการแถลงว่าจะเสนอฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สี่แก่บุคคลที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิดโอมิครอนซึ่งกำลังระบาดเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น อีกเหตุการณ์หนึ่งพังงะเลยทีเดียวฮะชายอินโดนีเซียรับสารภาพ รับจ้างฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อ้างโดนไปแล้วถึงสิบหกเข็ม เจ้าที่อินโดนีเซียอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง <coughs> กรณีชายคนหนึ่ง อ้างว่า รับจ้างฉีดวัคซีนโอมิครอน วัคซีนโควิด สิบเก้า แทนคนอื่นมาแล้ว สิบหก เข็ม สิบสี่ เข็มซึ่งถ้ารวมของเขาด้วยก็เท่ากับว่า โดนไปทั้งหมด สิบหก เข็ม คลิปสั้นๆที่กำลังเป็นไวรัลในอินโดนีเซียชื่ออับดุลราฮิมนะครับจากเมืองปินดังจังหวัดสุราเวสีอ้างว่ารับจ้างไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แทนคนที่ไม่ต้องการฉีด แต่อยากได้สิทธิที่มอบให้แก่ผู้ที่ฉีดวัคซีน ผมชื่ออับดุลราฮิมนะครับผมฉีดวัคซีนครบแล้วและผมยังรับวัคซีนแทนคนอื่นอีกสิบสี่คนดังนั้นจึงเท่ากับว่าผมฉีดวัคซีนไปแล้วสิบหกเข็ม โดยในแต่ละครั้งผมได้รับค่าจ้างจำนวน หนึ่งแสน ถึง แปดแสน รูเปียนะครับหรือ สองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อ ชุดเลยทีเดียว อีกตาอีกประเด็นหนึ่งนะครับองค์การอนามัยโลกตอนนี้ก็วอน ที่จะให้มีการหยุดจัดเทศกาลใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ชาติอาเซียนชะลอแผนเปิดประเทศ นะฮะฟื้น คุมอย่างเข้มงวดนะครับองค์การอนามัยโลกนะครับเรียกร้องงดจัดงานใหญ่ฉลองปีใหม่นะครับและขอให้นานาชาติเพิ่มความพยายามเพื่อสยบวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ในปีหน้า ด้านนิวซีแลนด์หวั่นโอมิครอนที่กำลังระบาดหนักนะครับสั่งชะลอแผนเปิดประเทศ เช่นเดียวกับอีกหลายชาติอาเซียนที่ฟื้นมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม กลับมาใช้อีกรอบในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันและก็หุ้นของสหรัฐอเมริกาฟื้นตัวจากแรงช้อนซื้อ ราคาทองคำปรากฏว่าขยับลง ราคาน้ำมันและก็ ราคาน้ำมันและ Wall Street นะครับฟื้นตัวจากแรงช้อนซื้อของนักลงทุนหนึ่งวันหลังจากที่ปิดลบหนัก ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนท่ามกลางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นผลักทองคำตอนนี้ก็มีการปรับลดลง ในขณะที่ญี่ปุ่นก็เซ็งเลยทีเดียวนะครับสหรัฐอเมริกาหางานให้พบคลัสเตอร์โควิด สิบเก้า ในฐานทัพ ของสหรัฐอเมริกาในโอกินาวานะครับผวาสายพันธุ์นี้กำลังจะระบาดเข้าสู่ชุมชน คลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่เชื่อมเชื่อมโยงกับฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในญี่ปุ่น ขยายวงกว้างมากขึ้นอย่างน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ รายแล้วนะครับจากการเปิดเผยของรัฐบาลญี่ปุ่นก่อความกังวลว่าอาจจะเป็นตัวกลายพันธุ์ เชื้อสายนะครับไวรัสชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนั้นก็พบเคสผู้ติดเชื้อโอมิครอนแล้วจำนวนหนึ่งราย ในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับอนุมัติใช้วัคซีน โนวาแวคนะครับสู้โควิด สิบเก้า เป็นตัวที่สิบ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับประกาศเพิ่มวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของบริษัทโนวาแวคผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์สัญชาติสหรัฐอเมริกา เข้ารายชื่อวัคซีนที่สามารถใช้ได้ในกรณีฉุกเฉินนับเป็นวัคซีนตัวที่สิบของโลก ที่ผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลกหลังจากที่ได้รับไฟเขียวจากสำนักงานนะฮะยาแห่งยุโรปไปแล้ว นะครับในขณะที่ แม่สอนทำเงินจาก ผู้ชายนะครับสาวอึ๋มจัดให้โกยเงินจากหนุ่มๆเดือนละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท สาวอังกฤษรูปร่างอวบอึ๋มนะครับบอกเล่าเรื่องราวที่เธอเกยเธอสามารถโกยเงินได้ถึง สามหมื่น หกพัน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกันต่อเดือนนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทจากการขายวิดีโอ แนวว่าบิวบนโลกออนไลน์ นะครับซึ่งทั้งหมด มีเกิดจากคำแนะนำของผู้เป็นแม่ที่สอนให้เธอทำเงินจากผู้ชายนะครับนาตาเลียนนะครับจากอังกฤษเปิดเผยว่าเธอตามคำทำตามคำแนะนำของมารดา เกี่ยวกับการทำเงินจากผู้ชายนับตั้งแต่นั้นก็เกยโกยเงินนะโดยไม่หยุดหย่อน นะครับนาตาเลียนโพสต์วิดีโอบน TikTok นะครับแล้วก็มีผู้ชมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านวิวเป็นคำบรรยายว่าทำเงินจากผู้ชายคือสิ่งที่แม่ของฉันพูดมาตลอดดังนั้นฉันจึงทำมันนะก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาสั่งเพิ่ม ศูนย์วัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า แจกชุดตรวจห้าร้อยล้านชุดรับมือโอมิครอนยันคนฉีดวัคซีนครบยังฉลองคริสต์มาสได้ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะครับประกาศตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อรับมือการแพร่ระบาดโอมิครอนและแจกชุดตรวจวัคซีนฟรีจำนวนห้าร้อยล้านชุดให้แก่ครอบครัวชาวอเมริกันตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าขณะเดียวกันฝากเตือนไปถึงผู้ที่ยังไม่ยอมฉีดวัคซีนและรับรองว่าคนที่ฉีดครบแล้วจะยังสามารถ ทำกิจกรรมสังสรรค์ในช่วงวันหยุดคริสต์มาสและปีใหม่ได้ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสิงคโปร์ก็ยกเลิกระบบเข้าเมืองโดยไม่ต้องมีการกักโรคสกัดโอมิครอนนะครับ สิงคโปร์เตรียมยกเลิกนะครับจำหน่ายตั๋วเครื่องบินและรถประจำทางเข้าประเทศภายใต้ระบบเข้าเมืองโดยไม่ต้องกักตัว นะครับเป็นเวลาสี่สัปดาห์โดยเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ภายใต้โครงการของสิงคโปร์นะฮะอนุญาตให้ผู้เดินทางเข้ามาบางประเทศฉีดวัคซีนและเดินทางมาพร้อมกับเที่ยวบินและ รถโดยสารที่กำหนดสามารถเข้าเมืองได้โดยไม่ต้องมีการผ่านกระบวนการกักโรคโดยการตรวจหาเชื้อนะตอนนี้ก็ปัจจุบันมีอยู่ ยี่สิบสี่ ประเทศอนุมัติโครงการนี้เช่นออสเตรเลียอังกฤษเยอรมนี นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาอินเดียมาเลเซียอินโดนีเซียรวมถึงประเทศไทยด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์เรื่องของโอมิครอนนะครับโควิด สิบเก้า ตัวกลายพันธุ์นะฮะยังคงเป็นประเด็นหลักๆนะครับที่น่าสนใจ ตอนนี้องค์การอนามัยโลกนะครับก็ขอให้มีการหยุดจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส หยุดจัดกิจกรรมวันปีใหม่นะครับแต่ในสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันจะทำการเฉลิมฉลองต่อไป โดยไม่สนว่าจะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากน้อยเท่าไหร่แต่เขาก็ยืนยันว่าจะมีการแจกชุดตรวจจำนวน ห้าร้อย ชุด ในขณะที่โอมิครอนตอนนี้ก็เป็นสายพันธุ์หลักของยุโรปไปแล้วนะครับสาเหตุหลักๆเกิดจากอะไรเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ ประเด็นหลักๆนะครับที่ทำให้ตอนนี้โลกกลับมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหญ่ๆในบางประเทศระลอกที่ห้าแล้ว นะครับสาเหตุหลักๆเกิดมาจากฝั่งสหภาพยุโรปนะครับต้องการจะขายวัคซีนนะครับวัคซีนจึงเป็นตัวการสำคัญฮะตอนนี้ก็อนุมัติมาอีกหนึ่ง วัคซีน นะครับซึ่งก็เป็นของสหรัฐอเมริกา นะครับชื่อว่า โนวาแว็กซ์นะครับซึ่งเป็นวัคซีนที่มีการประเมินว่าจะสามารถป้องกันในเรื่องของโอมิครอนได้นะครับการกระตุ้นเข็มที่สี่ในอิสราเอล นะครับแล้วก็อีกหลายประเทศกำลังเกิดขึ้นฮะนั่นหมายความว่าจะต้องมีการซื้อวัคซีนเพิ่มขึ้นในการป้องกันโควิด สิบเก้า แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยขอให้มีการเลิกจัดกิจกรรมดังกล่าวแต่สหรัฐอเมริกายืนยันว่าสามารถจัดได้ นะครับการเลิกจัดกิจกรรมในช่วงปีใหม่แน่นอนฮะมันย่อมจะส่งผลทำให้การระงับเรื่องของโควิด สิบเก้า หรือการติดเชื้อนั้นจะน้อยลงแต่ปรากฏว่าในฝั่งยุโรปยังคงเดินหน้าจัดคริสต์มาสต่อไปนะครับสาเหตุหลักๆที่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นเพราะเรื่องของนโยบายการเกิดเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาซึ่งผมเรียนไว้แล้วและบังเอิญมันฟลุกและผมเรียนและวันเวลาด้วยว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับซึ่งจะมีคนติดเชื้อมากกว่าปกติถึงสิบเท่าตัว ตอนนี้ก็คงเห็นชัดนะครับว่าโอมิครอนกำลังระบาดอย่างหนักทั้งในสหรัฐอเมริกาในอังกฤษและประเทศฝั่งสหภาพยุโรปตัวกลายพันธุ์โอมิครอนนะครับกลับกลายมาเป็นสายพันธุ์หลักแทนสายพันธุ์เดลต้านะครับอย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนจำนวนมากวัคซีนเทพอย่างไฟเซอร์ ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศได้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มี ปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน